คุณชายออนทัวร์พาตะลุยบางปูไปชมกันเลยนะครับ
สวัสดี
ครับ สวัสดีครับ
ยกมือด้วยครับ
ช่วงนี้อยู่บางปูนะครับ มาเที่ยวคลองบางปูกับลุงมั่น นะฮะลุงมั่นมีอาชีพประมงนะฮะหาปูม้า แล้วก็พาไอ้นี่เป็นปลาที่ บางปูบ้านเราเนาะ
ใช่
ครับโอ้โหตัวใหญ่มากปลาอินทรี
ปลาเป็ด
อันนี้เขาจะทำส่งนะฮะสดๆครับ เห็นไหมฮะสดๆ เป็น ปลาอินทรีหวานแล้วก็ปลาอินทรีแดดเดียวนะฮะตรงนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนของการทำช่วงเช้าครับ แล้วก็ ตากแดด นะฮะ ยกขึ้นให้ดูหน่อยครับอันนี้สดๆเลยนะฮะ มันจะมีที่เราแพ็คเป็น2ขนาดก็คือ3ขีด3ขีดก็จะ3ชิ้นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็5ขีดนี่ก็2ชิ้น
สาม
3ชิ้นเหมือนกัน
ใช่
ครับ
มันจะเป็น500 กรัมเนี่ยมันจะ
อ๋อเราจะทำ2ขนาดแพ็คซีน
ใช่
ครับนอกจากปลาอินทรีแดดเดียวปลาอินทรีหวานแล้วก็มีอะไรอีกครับที่
มีปลาทูหวานแล้วก็หมึกแดดเดียว
อ๋ อหมึกแดดเดียวด้วย
ใช่มีไข่แดดเดียว
ครับที่นี่ทำเองแล้วก็ราคาส่งเนาะ มาดูได้เลยมาดูได้เลย นะฮะที่คลองบางปู ไอ้ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรนะฮะบอกเบอร์โทรได้ครับ
บอกเบอร์ไปเลยแจ้งเบอร์ไปเลย
ติดต่อได้ที่เบอร์ 0948726667ค่ะ
เราเบอร์ลุงไทยพุทธก็ได้เดี๋ยวก็โทรมาหา
ครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะพามาดูด้วยนะฮะที่นี่เป็นที่ท่องเที่ยวครับถ้ำพญานครแล้วก็คลองบางปูนะฮะนี่เขาทำเองนะฮะเป็นปลาที่ทะเลบ้านเรานะฮะขึ้นที่บางปู นะฮะมีปลาหมึกนะฮะแล้วก็มีปูม้า เราก็จะส่ง นะฮะเป็นไซส์4ตัวโลเนาะลุงเนาะ
สี่ตัวหกตัวก็เป็นปูกลางปูเล็ก
แล้วก็ขนาดกลาง ครับแล้วก็ปูเล็กเนาะแล้วก็ทำเป็น ปูกันเชียงเหรอเฉพาะเนื้อปูเหรอลุงมีหลายไซส์เนาะแกะ ครับสดๆสั่งได้นะ
เท่ากับราคาปูใหญ่กิโลละ400
อ๋อมันเนื้อมันอร่อยเหมือนกันกับปู
อร่อยกว่าปู
อ๋อกั้งนี่นะอ๋อ
ดีกว่าปู ทีนี้พอเสร็จแล้วเนี่ย หมาช่วงเนี้ยมาติดโควิดปุ๊บ รถก็ไปส่งไม่ได้
เออ
เขาไม่ให้เข้าไม่ให้ออก
เออเออ นี่คือลุงมั่นนะฮะเป็นรองประธานชุมชนของธนาคารปูที่บางปู ลุงมั่นมีอะไรอยากจะฝากคุณผู้ชมไหมครับ
ก็อยากจะแนะนำว่าถ้าใครสนใจของทะเลสดก็มีทุกชนิดอินทรีแดดเดียวปลาหวานหมึกแดดเดียวหมึกไทยยัดทรงยัดไส้อะไรสามารถติดต่อที่ธนาคารปูนี่ได้เลยหรือว่าผ่านดีเจพี่กุ้งอะไรอย่างเงี้ยพวกผม
เบอร์
ถ้าเป็นเบอร์ผมก็ 089 910 8781 ติดต่อได้ตลอด 24 ชั่วโมง
ครับผมมีทั้งปลาหมึก มีปลาอินทรีแล้วก็ผลิตเป็นผลิตภัณฑ์จากอาหารทะเล
ครับ ผลิตภัณฑ์ จากอาหารทะเลทุกอย่างนะ
สดๆของชุมชนบางปู
เนื้อปูแกะเนื้ออะไรมีหมดแยกไส้แยกอะไรมีหมดเนื้อตีนเนื้อกล้าม
ครับมีหมดเลยครับ ที่นี่ จะเป็นคนชุมชนนะฮะที่เขาทำกันเอง ถือว่าสดและก็อร่อย
แล้วไม่มีแบบว่าของทะเลสดในชุมชนในหมู่บ้านเนี่ยไม่มีของประมงพาณิชย์เข้ามาก้าวก่ายของพื้นบ้านจริงๆเลยไม่มีสารเคมีอะไรทั้งหมด
นะครับ ครับ ครับผม
มาตรวจสอบดูได้เลย
ขอบคุณ <laughs> ขอบคุณลุงมั่นครับ
พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ